งานหมั้นแมท ภีรนีย์ เฟม ภีมเดช บรรยากาศอบอุ่น ธีมสีเหลืองโรแมนติกมาก นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ คงไทยควงแขนแฟนหนุ่ม เฟม ภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ ถือฤกษ์วันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม เข้าพิธีหมั้นแล้ว บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมาก ภายในงานเป็นธีมสีเหลืองทั้งหมด ทั้งดอกไม้ที่นำมาประดับตกแต่งบอกได้เลยค่ะว่าโรแมนติกมากๆ งดงามสดชื่นเป็นที่สุด และนอกจากจะมีสองครอบครัวและญาติๆของทั้งแมทและเฟมมาร่วมเป็นสักขีพยานกันแล้ว ก็ยังมีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงของแมทมาร่วมแสดงความยินดีอาทิ แต้วณฐพร มิวนิษฐา มิ้นท์ชาลิดา ชิปปี้ซิริน และผู้ใหญ่ในวงการอาทิ หน่อง อรุโนชา สมรัก ณรงค์วิชัย นกจริยา ดิวปิ่นกมลเป็นต้น ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศตอนแห่ขันหมากครื้นเครงมากๆ กว่าเจ้าบ่าวนั้นจะฝ่าด่านประตูเงินประตูทองไปหาเจ้าสาวได้ เล่นเอาเหงื่อตกกันเลยทีเดียว เพราะต้องมีการตอบคำถามเรื่องการเล่นละครของแมท ภีรนีย์ และสุดท้ายก็ฝ่าฟันด่านของมิวและแต้วไปได้อย่างสำเร็จ ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ
ตัวช่วยค่ะ ตัวช่วย ตัวช่วย
เรื่องนี้คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า Talk of the Town เลยนะครับลีลาไฟล้างไฟ
อ่ะ
กี่เรื่องแล้วคะคุณแต้ว
มีชมพูแก้มแหม่มค่ะบดินทร์ไฟล้างไฟอีกสองเรื่องค่ะ
อีกสองเรื่อง
อ๋อลิขิตหลักอ๋อโอเคค่ะ
เรื่องสุด